นายกฤษดาข้ามมา ผู้ใหญ่บ้านวังหมากเห็บ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลนาขมิ้น อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ได้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเมื่อวันที่
สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้นำหมู่บ้าน เชิญชวนผู้ที่มีจิตอาสาในหมู่บ้านวังหมากเห็บ จัดกิจกรรมในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านศาสนา ผู้ใหญ่บ้านกฤษดา พร้อมคณะกรรมการหมู่บ้าน นำคนในชุมชนร่วมกันจัดกิจกรรม ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและประเพณีพื้นบ้าน เพื่อเป็นการให้คนในชุมชนได้เรียนรู้ รักษา และสืบทอดประเพณีพื้นบ้าน ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสืบไป ด้านสังคม ผู้ใหญ่บ้านกฤษดา พร้อมคณะกรรมการหมู่บ้าน นำตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งในระดับชุมชนและระดับอำเภอ เช่น กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ และวันสำคัญอื่น ๆ อีกทั้งยังได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขยายผลจัดเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้คนในชุมชนได้ศึกษาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยมีการส่งเสริมให้คนในชุมชนวังหมากเห็บ ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักใช้ในชุมชน ส่งเสริมให้คนในชุมชนรู้จักการออมผ่านโครงการต่างๆ เช่นโครงการออมเงินในทุกวันที่หนึ่ง วันที่ห้า วันที่สิบ และวันที่ยี่สิบของทุกเดือน โครงการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ส่งเสริมให้คนในชุมชนรู้จักการทำบัญชีครัวเรือน เพื่อให้รู้รายรับรายจ่ายในครอบครัว มีการจัดตั้งศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชน เพื่อเป็นการช่วยเหลือดูแลสุขอนามัยของคนในชุมชน กิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น ด้วยการนำพาของผู้ใหญ่บ้าน และองค์กรผู้นำชุมชน ผ่านกระบวนการประชาคมหมู่บ้าน เพื่อเป็นการกระตุ้นให้คนในชุมชนทราบถึงปัญหา ทราบถึงความสามารถของชุมชน และร่วมกันวางแผนเพื่อเป็นการพัฒนาชุมชนบ้านวังหมากเห็บต่อไป อีกทั้งได้นำแนวทางการจัดกิจกรรมจิตอาสามาปรับใช้ โดยการเชิญชวน ชักนำบุคคลที่มีจิตอาสาเข้าร่วมพัฒนาชุมชน โดยการนำของผู้ใหญ่บ้านกฤษดา และคณะกรรมการหมู่บ้านในพื้นที่วังหมากเห็บ ในรูปแบบการรวมกลุ่ม จัดเป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ศาสนสถานในชุมชน การทำความสะอาดในพื้นที่บริเวณวัด แหล่งน้ำ ถนนเส้นทางสาธารณะที่ใช้สัญจรในชุมชน ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ และยังเป็นการสร้างให้คนในชุมชนมีกิจกรรมร่วมกัน เกิดความสมัครสมานสามัคคี คนในชุมชนมีจิตสาธารณะที่ดีในการดูแลสถานที่ที่เป็นสาธารณะของชุมชน ตลอดจนการดูแลเอาใจใส่ของผู้คนในชุมชนอีกด้วย
สวัสดีครับ กับผมนายกฤษดาข้ามมาผู้ใหญ่บ้าน บ้านวังมะเห็บหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลนาขมิ้นอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม กับผมเข้ารับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเมื่อวันที่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันนะครับเป็นผู้นำหมู่บ้าน มาได้ประมาณหกปีครับ การปฏิบัติงานของผมก็ได้ ในฐานะผู้นำหมู่บ้านได้นำพาชาวบ้าน ปฏิบัติ ตามโครงการ พระราชดำริ ที่น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงมาปรับใช้ในหมู่บ้าน และโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ โครงการ พระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง อย่างเช่น มีการออมภายในหมู่บ้าน คือบ้านผมนี่จะมีการออมประจำอยู่ คือวันที่หนึ่งวันที่ห้าวันที่สิบและวันที่ยี่สิบของทุกๆเดือน เป็นการออมเพื่อ เพิ่มรายได้ให้กับชุมชน และอีกอย่างหนึ่งการ ดำรงชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงก็คือการ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เช่นการ ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ การนำ ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์มาปรับใช้แทนปุ๋ยเคมี อย่างนี้เป็นต้น และอีกโครงการ หนึ่งก็คือโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ก็คือในหมู่บ้านของผมนี่ในทุกวันที่ยี่สิบของทุกๆเดือน จะมีการพัฒนาร่วมกันก็คือการทำความสะอาดเก็บกวาดขยะ ภายในชุมชนภายในหมู่บ้าน ทั้งวัดทั้งชุมชนร่วมกันเป็นประจำ
จากที่กล่าวมาทั้งหมด ชุมชนบ้านวังหมากเห็บ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลนาขมิ้น อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม โดยการนำของผู้ใหญ่บ้านกฤษดา เป็นชุมชนที่น้อมนำแนวทางพระราชดำริ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการจิตอาสามาปรับใช้ในชุมชน เพื่อให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง เกิดความสมัครสมานสามัคคี มีจิตอาสาที่ดี พร้อมที่จะดูแลชุมชน ให้เป็นชุมชนที่อบอุ่นสืบไป